สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะผมวันนี้พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอแกงเทมเป้หน่อไม้ดองเจ เป็นอาหารมังสวิรัติหรือว่าอาหารเจนั่นเองนะผมถ้าท่านใดไม่มีเทมเป้ก็ใช้เป็นวัตถุดิบอย่างอื่นแทนเช่นปลาทูเจปลาซาบะเจปลาเค็มเจทดแทนได้นะผมวัตถุดิบก็จะมีเทมเป้สดนะครับผมแล้วก็กะทิสดแล้วก็พริกแกงใบนางรักแล้วก็ใบมะกรูดนั่นเองนะครับผมแล้วก็หน่อไม้ดองนะผม ผมใช้กะทิสดนะผมเอาไปขูดก่อนอะไรก่อนถ้าท่านใดไม่มีไม่ใช้กะทิสดใช้กะทิกล่องแทนก็ได้นะผมแทมเป้สดเราเอาไปทอดก่อนนะผมเอาไปเอ่อเขาเรียกว่าไปดาดน้ำมันก่อนจะมีรสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้นนะผมเราก็จะเอาหัวกะทินะผมเอาเอ่อไปเจียวให้มันแตกมันนะไปเคี่ยวให้มันแตกมันนั่นเองนะผมกะทิกล่องก็สามารถทำให้แตกมันได้การที่ทำกะทิแตกมันจะทำให้แกงของเราไม่เสียง่ายนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ อ่า แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีไม่ยากเลยมีซีอิ๊วขาวผมใช้คนอร์เจหรือว่าจะใช้เป็นรสดีเจก็ได้นะผมแล้วก็ เขาเรียกว่าน้ำตาลเกลืออะไรอย่างนี้แล้วก็เครื่องปรุงมีแค่นี้เองมีไม่ยากเลยนะผมแต่ว่าเกลือกับน้ำตาลยังไม่ต้องใส่นะผมให้น้ำเดือดก่อนแล้วเราค่อยชิมแล้วค่อยใส่ทีหลังเนาะประมาณนี้ พอเราเคี่ยวกะทิแตกมันแล้วเราใส่พริกแกงลงไปพริกแกงก็ดูสูตรตาม YouTube ได้หรือว่าในช่องของผมผมก็ลงสูตรไว้ให้แล้วนะครับผมมีไม่ยากอันนี้ผมใช้พริกแกงที่ตำเองแล้วก็พริกแกงที่ตามท้องตลาดคือเพิ่มสีสันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แต่จริงๆใช้พริกแกงที่เราตำเองก็ได้เพียงแต่ว่าเราใช้อยากจะให้มันมีสีสันแล้วก็ซื้อพริกหยวก นะครับแบบ แบบเม็ดใหญ่เอามาตำรวมนะผมอันเก่าครับผมไม่ได้ตำรวมนั่นเองประมาณนี้ก็จะไม่ได้มีสีสันนะผมประมาณนี้การ ทำทานเองจริงๆก็ไม่ได้แบบใส่ไม่ได้เน้นแบบว่ามีพริกสีสันอะไรอะไรหรอกแต่เพียงว่า ถ้าเราจะทำลง YouTube หรือว่าทำขายอะไรเงี้ยสีสันต้องมาก่อนนะผมแล้วก็ตามด้วยรสชาติเนาะประมาณนี้เออถ้า รสชาติอร่อยแต่สีสันไม่ไม่ชวนซื้อนี่ลูกค้าก็ไม่ซื้อใช่ไหมอืมนะผมประมาณนี้พอเราเคี่ยวให้พริกแกงหอมเสร็จแล้วเอา ผักกาดดองเอ่อไม่ใช่ผักกาดดองสิหน่อไม้ดองลงไปผัดให้หอมตามด้วยเทมเป้ใส่เทหางกะทิลงไปถ้าในใช้กะทิกล่อง เอ่อใช้น้ำเปล่าเทลงไปนะผมเอ่อแกงหน่อไม้เนี่ยถ้ามันมีความมันของกะทิจะ ความมันถึงอ่ะจะมีความอร่อยเนาะอืม เสร็จแล้วพอเทลงไปน้ำเดือดนะผมพอน้ำเดือดแล้วเราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการขาดเหลืออะไรแล้วก็ปรุงเอานะผม ผมก็มีปรุงซีอิ๊วขาวกับคนอร์แค่นั้นเองหรือว่าจะใส่ รสดีไปก็ได้แทนก็ได้นะผมเสร็จแล้วก็ชิมให้ได้รสชาติเออนะผมเค็มก็เติมน้ำตาลนะครับผมประมาณนี้เออจืดก็เติมเกลือหรือว่าเติมซีอิ๊วขาวแค่นั้นเอง เราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการ พอรสชาติโอเค แล้วก็ฉีกใบมะกรูดลงไปตามด้วยใบนางรักลงไปนะครับผมประมาณนี้แล้วก็พร้อมจัดเสิร์ฟนะครับผมอืมผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมหากคลิปนี้หรือว่าคลิปเป็นคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมผมก็ทำช่องหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นช่องธรรมะทำอาหารการท่องเที่ยวสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหน ก็ขอบพระคุณนะครับผมในทุกช่องทางที่ว่าสนับสนุนกันเข้ามา แล้วก็ให้กำลังใจตลอดมานะครับผมก็มีอะไรก็เข้ามาคุยมาทักทาย มาร่วมแชร์ประสบการณ์ มาร่วมแบ่งปันกันนะครับผมวันนี้ผมก็ทำกับข้าวไม่เก่ง เพียงแต่เราเอาตัวรอด ทานมังสวิรัติทานเจทุกวันพระวันเกิด บางมื้อบางเวลาบางโอกาส หรือว่าทุกวันก็เป็นสิ่งที่ดี สะสมเสบียงบุญขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ